ประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ฆ่าโหดฝังศพแอ๋มในพื้นที่เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นตำรวจก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาได้มาเป็นแก๊งเลยแล้วก็นำตัวไปฝากขังสำหรับ3สาวก็คือเปรี้ยวเอิญแจ้จะครบกำหนดฝากขังผลัดที่5ส่วนเบนซ์แล้วก็นายวศินก่อนหน้านี้เนี่ยครบกำหนดฝากขังผลัดที่6ทีนี้ในแง่ของสำนวนคดีตอนนี้ตำรวจบอกว่ามีความรัดกุมครับและเตรียมจะส่งต่อให้กับอัยการแล้วพลตำรวจตรีพรหมณัฐเขตหามคำไพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพูดถึงความคืบหน้าการสรุปสำนวนคดีฆาตกรรมนางสาววริศรา กลิ่นจุ้ยหรือว่าแอ๋มหลังจากตำรวจจับกุมผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุรวม5คนนะครับและก็ทั้งหมดเนี่ยถูกควบคุมตัวที่เรือนจำกลางขอนแก่นและที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นตามการพิจารณาฝากขังของศาล นางสาวจิดารัตน์พรหมคุณหรือว่าเบนซ์และนายวศินนามพรหมเข้าสู่การฝากขังผลัดที่6ส่วนผู้ต้องหาอีก3คนก็คือนางสาวปรียานุช โนนวันชัยหรือเปรี้ยวนางสาวกวินตาราชดาหรือเอิญและนางสาวอภิวันทน์ สัตยบัณฑิตหรือแจ้ครบกำหนดฝากขังผลัดที่5ในวันที่29กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อฝากขังต่อไป ขณะที่สำนวนการสอบสวนเอาผิดกับผู้ต้องหาตามที่ชุดพนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการตั้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและลอบฝังซ่อนเร้นหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายปล้นทรัพย์หรือรับของโจรและฆ่าผู้อื่นโดยมีการเตรียมการและไตร่ตรองไว้ก่อนนั้นมีเพียงนางสาวเบนซ์นะครับที่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาส่วนอีก4คนเนี่ยรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาครับ ตอนนี้ได้สรุปผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับตำรวจบอกว่าสามารถส่งให้อัยการได้ช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งก็เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด ผู้บังคับการตำรวจภูธรบอกต่อไปนะครับ แม้ว่าผู้ต้องหาจะปฏิเสธในชั้นศาลแต่ด้วยพยานหลักฐานสำนวนการสอบสวนและผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ จะเป็นหลักฐานสำคัญและเอาผิดกับผู้ต้องหาทั้งหมดได้ส่วนกรณีที่เบนซ์เนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและตำรวจไม่คัดค้านการประกันตัวสามารถจะขอยื่นประกันในชั้นศาลได้แต่จะได้รับการพิจารณาปล่อยตัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลเท่านั้นนะครับ